อ่ะโอเคครับกราบสวัสดีนะเพื่อนๆนะครับทางช่อง Coins Channel นะครับทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ก็สวัสดีนะเพื่อนๆนักสะสมทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับในช่วงสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ ราคาประเมินเริ่มต้นนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับผมประเมินไว้ที่ ห้าพัน บาทนะครับสำหรับสภาพเน่าๆนะครับถ้าสภาพสวยๆนะครับตีราคาไปเลยนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม เดี๋ยวเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี นะครับจะต้องดูนะครับแล้วก็ติดตามรับชมนะครับข้อมูลกับรายละเอียดในคลิปวิดีโอนี้นะครับพร้อมๆกันนะครับอย่าก็อย่าข้ามแล้วก็นะครับตั้งใจดูให้ดีๆนะครับสำหรับ เหรียญเหรียญนี้นั่นเองนี่จะเป็นเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับในช่วงปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบสองนั่นเองนะครับซึ่งไอ้ปี สองห้าสี่สองนะครับมันก็จะมีจำนวนการผลิตนะครับที่ค่อนข้าง จะเยอะและกันเลยทีเดียวนะครับ อ่ะ อันนี้ไม่ใช่เหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับที่จะมีมูลค่าแล้วก็หายากนะเป็นเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับอันนี้พบเจอได้ทั่วไปนะครับสำหรับเหรียญปกติธรรมดานะครับอันนี้ แต่ทำไมผมรับซื้อนะครับสูงสุดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน เพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับดูคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยว อย่างไรก็ตามนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับจะต้องดูนะครับข้อมูลกับรายละเอียดนะครับเพื่อเป็น ความรู้นะครับเกี่ยวกับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับจะได้ทราบนะครับข้อมูลของเหรียญว่าเหรียญนี้นะครับมันเป็นมาอย่างไรอะไรแบบใดนะครับซึ่ง นะครับสภาพสวยๆเนี่ยผมบอกเลยว่ายังไงก็ส่งขายได้แน่นอนนะครับ สำหรับนะครับเหรียญนี้ อย่างที่พูดไว้ข้างต้นนี้ก็จะเป็นเหรียญ ห้าสิบสตางค์นะครับที่ถูกผลิตในช่วงสมัยรัชกาลที่เก้านะครับผมแล้วก็นะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ด้านหน้านะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของบล็อกพระเศียรเล็กนะครับ นะ แล้วก็จะมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชแล้วก็ รัชกาลที่เก้าอยู่ที่ บริเวณ ด้านขวามือนะครับของเหรียญนั่นเอง นะครับสภาพของเหรียญเนี้ยเหรียญนี้นะครับ สภาพอาจจะไม่ค่อยสวยมากเท่าไหร่นะครับก็อ่ะเอามาทำเป็นคลิปให้วิดีโอให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านดูด้านหลังนะครับเป็น นะครับพศอย่างที่ผมบอกนะครับปีสองห้าสี่สองนะครับ ปีสองห้าสี่สองเพื่อนๆ เอฟ ซี ไม่ใช่เหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะเป็นเหรียญห้าสิบสตางค์สังเกตเลขนะครับเลขไทยแล้วก็เลขอาราบิกที่ด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายนะครับแล้วก็ข้อความนะคำว่าสตางค์นะครับเป็น เป็นหน่วยนะครับบอกชนิดราคาของเหรียญนั่นเองนะครับ อันนี้ด้านหลังนะเป็นวัดนะครับพระบรมบรรพตหรือวัด พระธาตุภูเขาทองอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะเป็นพระพระธาตุภูเขาทองนะครับเพราะว่า อ่าวัดแต่ละวัดนะครับที่ อยู่ด้านหลังเหรียญนะก็จะมีด้วยกันหลายวัดด้วยกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นวัด ชนิดหนึ่งนะครับในอารามหลวงนะครับ ก็ถูกผลิตขึ้นมานะในช่วงปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองสำหรับเหรียญปกติธรรมดานะครับ สภาพสวยๆนะราคาเล่นกันนะไม่เท่าไหร่เองนะครับ ผมต้องมีเยอะๆนะครับสำหรับที่ ดูด้านหน้าเราก็ดูกันแค่พศสามารถขายได้นะครับ มันก็ ต้องดูสภาพนะครับสวยๆนะครับ ถ้ามีแบบเป็นถุงเนี่ยก็มีราคานะครับ แต่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูเหรียญที่ มันก็โอเคนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับเหรียญนี้ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญปกตินะที่หัวกับก้อย นะครับหันไปคนละทางก็คือเป็นเหรียญปกติ แต่ถ้าเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับไปเจอเหรียญนี้นะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ดูนะครับปีสี่สอง นะครับเหรียญห้าสิบสตางค์ปีสี่สองถ้าไปเจออย่างนี้ ราคาประเมินเริ่มต้นนะครับ ห้าพัน บาท สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ ขายได้แน่นอนถ้ามีแบบนี้ ถ้าท่านดูคลิปมาจนถึงตอนนี้ฟังที่ผมพูดมาจนถึงตอนนี้นะครับลองนะครับ ลองพลิกดูเหรียญ นะครับพลิกเหรียญแบบนี้ดูนะครับ ผลปรากฏว่านะครับ อันนี้ จะมีด้านก้อยนะครับที่เป็นวัดนะครับ สองด้านแบบนี้เลยนะครับ มีราคาติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะครับ แค่นี้เองนะครับ ขายได้แน่นอน นะครับ เป็นเหรียญ error coin ที่เกิดจากการผลิตผิดพลาดนั่นเอง เหรียญแบบนี้หายากนะครับ แล้วก็ มีราคาสูงอย่างมากเลยในตลาดนะครับ ในวงการนักสะสมนะครับ ใครที่มีเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับ ที่เป็นก้อยสองด้านแบบนี้ ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับท่านใดที่รับชมคลิปนี้จนจบแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์อย่างไรก็นะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับที่ Facebook อ่าแล้วก็ YouTube ของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราก็ต้องขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีครับ